สวัสดีจ้า ชาวโลก วันนี้มาตากแบค่ะ เห็ดเก็บแล้ว ตักแบ แบเขาตักเขารับซื้อแล้ว ก็เลยมาตักแบ มีเวลาอีกไม่นาน มีเวลาแค่ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวตั้งกล้องเด้อค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ อยู่ในป่าเด้อ กระทองกระแท่งก็อย่าว่ากันเด้อ พวกขมำความเขมรก็อย่า โอ้ย ตั้งยากตั้งเย็น เห็นบ่ค่ะ หาหม่องดีๆ ก่อน เห็นไหม เห็นเนาะ ตักแบ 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 มีหมู่ตักแล้วก็มาตัก ไม่มีหมู่ตักแล้วก็ไม่ตัก เสย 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 สู้ๆ สู้ๆ แค่นี้แหละจ้ะเอากระเทาะลงไป หมูเพื่อนตักอยู่นู่น เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม ตักอยู่นู่น ถังเพื่อนเจาะจอไปอยู่ เพื่อนเดินนะ ริมถนนนี่แหละค่ะ ตักก็ยากตักง่าย ดูกล้องให้เบิ่ง ถ่ายดูนะคะ ไม่ได้ถ่ายให้ดูเห็ด เก็บเห็ดก็เมื่อวาน เดินกันป่าลาบ ลูกแดง ลูกไม่ค่อยโต ไม่ค่อยได้ฝน ลูกมันน้อยนิด แต่ก็ตักไป เพราะเขารับซื้อแล้ว ลูกเล็กลูกใหญ่ก็ค้ากันไป แบบ้างหญ้าบ้าง นี่แหละจ้ะ อยู่สวีเดน มีผลไม้ป่าให้ทำ อยากได้ตังก็ต้องทำ ไม่อยากได้ตังก็นอนอยู่บ้าน แต่เวลาจะซื้ออะไรนี่ ยากเพราะเราไม่มีเงินของเจ้าของ ขอพระสวามีก็ เขาก็ให้อยู่เด้ แต่เราก็เกรงใจเด้อ เขาก็ทำงานเหนื่อย ใช่ไหม เห็นกันปะค่ะเนี่ยแหละลูกแบ เอ้า ไม้มาทำไมนี่ ลำบากเนาะ ลำบากไหมจ๊ะ
สุดยอด
บอกคนที่จะมาสิ
ไม่ต้องมา อยู่ประเทศไทยฉันได้วันละ1,000 กว่าบาท
เออ มานี่ล่ะ
มานี่ได้วันละ100 กว่าบาท
นี่แบมันก็ไม่ค่อยใหญ่เนาะ ดูดิเนี่ย เป็นตากบตาเขียด
อยู่ประเทศไทยฉันเล็บสวย หน้าสวย
อยู่นี่ อยู่นี่ดู โอเค โอเค แค่นี้แหละนะคะ ชีวิตเมืองนอก ใครว่าสบาย อย่าวาดภาพ อย่าสร้างภาพ นี่แหละชีวิตความเป็นจริง
อยู่ประเทศไทยไม่เคยลำบากขนาดนี้เลย
โอ้ย เมืองนอกมีแต่ป่าเนาะ เราเหมือนคนอะไรอะ คนทางภาคที่เขาอยู่ป่าน่ะ เราไม่ได้ผัวเป็นเศรษฐี ไงต้องอดทนสู้ๆ
อยู่บ้านก็ไม่ได้เศรษฐีแต่ไม่เคยลำบาก
แต่ก็มีทางเลือกทำอย่างอื่น เมืองไทยดีกว่า
ใช่
โอเคนะคะ แค่นี้นะคะ ชาวโลก บ๊ายบายค่ะ